มาตรฐานที่ 10 สถานศึกษามีการจัดหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน หลักสูตรสถานศึกษาเหมาะสมและสอดคล้องกับท้องถิ่นจังหวัดสระบุรี สถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่นำเป้าหมาย จุดเน้นการพัฒนาผู้เรียนในระดับท้องถิ่น สาระการเรียนรู้ท้องถิ่นจังหวัดสระบุรี มาจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นในด้านต่างๆ เช่น เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวของชุมชน สถานศึกษาจัดรายวิชาเพิ่มเติมได้อย่างหลากหลาย ภายใต้สัดส่วนเวลาเรียน ตามโครงสร้างหลักสูตร รายวิชาเพิ่มเติม มีเนื้อหาสาระเหมาะสมตามโครงสร้าง ที่จัดให้ผู้เรียนเรียน ผู้เรียนมีโอกาสเลือกเรียนตามความสนใจ สถานศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครบถ้วน ตามโครงสร้างหลักสูตร กิจกรรมที่จัดเพื่อตอบสนองความสามารถ ความถนัด ความสนใจของผู้เรียน เช่น กิจกรรม ชุมนุม มีหลากหลายมากมาย มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักความเป็นไทย และอยู่อย่างพอเพียง และจัดให้ผู้เรียนทุกคนร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ต่อท้องถิ่น ชุมชน และสังคม สถานศึกษาบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตร การออกแบบและจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียน เพื่อให้ครูจัดการเรียนการสอนให้บรรลุถึงมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ให้ผู้เรียนอธิบายกระบวนการคิด การลงมือทำงานในสถานการณ์จริง หรือใกล้เคียงความเป็นจริง สถานศึกษามีการนิเทศ ติดตาม กำกับการใช้หลักสูตร โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย มีแผนการนิเทศ ติดตามกำกับอย่างเป็นระบบ สถานศึกษาจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาคอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง นำข้อมูลผลการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มาวางแผนปรับปรุง